Here in Thailand, the land of the free.
กฤษณะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์ทั่วไทย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ในโครงการ สามร้อยหกสิบห้า วัน มหัศจรรย์เมืองไทย เที่ยวได้ทุกวัน โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สัปดาห์นี้ไปทัวร์สายมูกันถึงแหล่งซอฟต์พาวเวอร์ ชื่อดังอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยที่จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อสำรวจความพร้อมทางด้านอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ทางลาด ห้องสุขา ที่จอดรถ และโรงแรมรีสอร์ทที่พักสำหรับผู้สูงวัย ผู้พักฟื้นสุขภาพ ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก และคนใช้รถเข็น ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสงคราม เตรียมพร้อมรองรับธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือ Health and Wellness Tourism และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล Tourism for All ของประเทศไทยในระดับมาตรฐานสากลครับ
Beauty of the city of lights, you'll be delighted to visit Thailand. Here in Thailand, the land of the free, from borders to seas for everyone.
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอะค่ะ เรามุ่งเน้นให้ทุกคนได้เดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุข ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกประเภทต้องสามารถเดินทางได้ แต่สิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอาจจะยังไม่เพียงพอในการรองรับของทุกกลุ่ม ผู้ประกอบการมักจะเข้าใจว่าจะต้องมีเรื่องของทางลาด จะต้องมีห้องน้ำสำหรับคนที่มีวีลแชร์ แต่จริงๆมันมีรายละเอียดมากกว่านั้น ไม่ว่าความสูงของขนาดเตียง ซึ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะ คิดว่าไม่ยากสำหรับผู้ประกอบการที่จะปรับ แต่วันนี้เนี่ยเขาขาดคนที่จะเป็นเชื่อมข้อมูลระหว่างนี้ว่าเขาจะต้องทำอย่างไร เราอยากเห็นว่าทางมูลนิธิเนี่ยเป็นแกนกลางสำคัญที่จะรวมองค์ความรู้ ด้านการพัฒนา product สินค้าด้านการท่องเที่ยวของเรา ให้รองรับได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยค่ะ
ตอนนี้นะครับทั่วโลกพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวสุขภาพหรือคนสูงอายุมากขึ้น ผมว่าเป็นการดีที่สุดนะครับถ้าเราได้ทำข้อมูลเชิงลึกนะครับแล้วถ่ายทอดไปให้ผู้ประกอบการทั่วประเทศไทยจริงๆเขาไม่ได้อยากจะละเลยแต่รู้ไม่ถึงนะครับที่ว่าจะทำอย่างไร
ถ้าเกิดประเทศเราจะเปิดเป็นประเทศว่าโอเคเราจะมีการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของประเทศนะครับก็จริงๆแล้วจะมีคนทั้งมาตรฐานและคนทั้งมวลเข้ามาเที่ยวการเตรียมสถานที่ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพรวมทั้งจำนวนด้วยครับจำนวนครับจำนวนเป็นสิ่งสำคัญทัวร์ทั้งทัวร์ทัวร์ทั้งกรุ๊ปก็จะไม่ต้องรอกันมากมายครับผู้ประกอบการก็จะได้รับผลประโยชน์นักท่องเที่ยวเองก็จะได้รับผลประโยชน์ที่แน่นอนครับเป็นแรงผลักดันให้ประเทศไทยของเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวที่แน่นอนมากยิ่งขึ้นครับ
In the place where dreams have begun, reach for the sun.
ท ทท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล เย้
In the place where dreams have begun, reach The sun and rise to the sky.
ไปทัวร์สายมูกันที่สถานที่แห่งแรกเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างคติความเชื่อและความศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามมาอย่างยาวนานกว่าร้อยปีคือที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางอุ้มบาทพุทธศิลป์สมัยอยุธยาตอนต้นที่คนทั่วไปมักเรียกขานท่านว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ
วัดบ้านแหลมเดิมทีเป็นวัดโบราณมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททอง เมื่อปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ได้มีชาวบ้านแหลมอพยพหนีภัยพม่ามาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณด้านทิศตะวันออกของฝั่งแม่น้ำแม่กลอง แล้วตั้งชื่อหมู่บ้านที่ตัวเองอยู่ว่าบ้านแหลมต่อมาก็ได้พระพุทธรูปมาสององค์ องค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปปางยืนอุ้มบาท อีกองค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่งสมาธิ ก็ได้เอาพระพุทธรูปองค์หนึ่งนั้นไปไว้ที่วัดเขาตะเขา อีกองค์หนึ่งนั้นเอาไปไว้ที่วัดบ้านแหลม ชาวบ้านแหลมเนี่ยบูรณะวัดศรีจำปาขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่าวัดบ้านแหลม ต่อมาเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วัดบ้านแหลมได้ยกฐานะของตัวเอง ขอเป็นพระอารามหลวงในพระอารามหลวงชั้นตรีโดยพระราชทานนามว่าวัดเพชรสมุทรวรวิหาร สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่มากราบไหว้องค์พ่อบ้านแหลมในสถานที่ต่างๆ เช่นทางเดินได้ปูลาดด้วยทางลาด เข้าห้องน้ำสำหรับคนที่พิการเข้าห้องน้ำก็มีห้องสำหรับคนพิการให้ก็เจริญพร ทางวัดเพชรสมุทรก็พยายามที่จะจัดหาความสะดวกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เจริญพร